รถขุดตีนตะขาบรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hitachi ปี 2026 รุ่น ZX 200-5G วันนี้ช่อง CarCrafted จะพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรหนักที่ถือว่าเป็นตำนานในวงการก่อสร้างของประเทศไทยและทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและประสิทธิภาพการทำงานที่เหนือระดับ รถขุดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานก่อสร้าง งานเหมืองแร่และงานโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องการความทนทานและความแม่นยำสูง ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Hitachi ZX 200-5G ปี 2026 มาพร้อมกับสีเหลืองสดอันเป็นเอกลักษณ์ ตัวเครื่องถูกพัฒนาขึ้นให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนหน้า แต่ยังคงความคล่องตัวในการทำงานในพื้นที่จำกัด ห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ทัศนวิสัยรอบด้านกว้างขึ้นมาพร้อมกับระบบกระจกนิรภัยและที่นั่งแบบ ergonomic ช่วยลดความเมื่อยล้าสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่ต้องใช้เครื่องจักรเป็นเวลานาน ในด้านสมรรถนะ Hitachi ZX 200-5G ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล ให้กำลังสูงสุดถึงกว่า 170 แรงม้าระบบไฮดรอลิกถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ทำให้ทุกการขุดทุกการยกและทุกการหมุนบูมทำได้อย่างราบรื่นและทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานบนพื้นแข็งหรือพื้นดินอ่อน รถขุดรุ่นนี้สามารถปรับสมดุลและคงประสิทธิภาพได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่น 2026 ก็คือเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถูกใส่เข้ามา ห้องโดยสารติดตั้งจอแสดงผลอัจฉริยะ สามารถบอกข้อมูลการทำงานของเครื่องได้แบบเรียลไทม์ ทั้งอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ชั่วโมงการทำงานการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Fleet Management ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อให้เจ้าของโครงการสามารถติดตามการทำงานของเครื่องจักรได้ตลอดเวลา แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร เรื่องความสะดวกสบายก็ไม่แพ้กัน ห้องโดยสารใหม่มีระบบปรับอากาศที่ทรงพลัง ลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ที่นั่งคนขับสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้การทำงานยาวนานไม่เหนื่อยล้า อีกทั้งยังมีที่เก็บของช่องเสียบชาร์จ USB และฟังก์ชันเสริมสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หากพูดถึงความทนทาน Hitachi ZX 200-5G ปี 2026 ถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างเหล็กกำลังสูง แขนบูมและอุปกรณ์ขุดได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อลดการสึกหรอ ใช้งานได้ยาวนานแม้ในสภาพการทำงานที่หนักหน่วง ระบบช่วงล่างตีนตะขาบถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความเสถียรและยืดอายุการใช้งานของลูกกลิ้งและโซ่เหล็ก ทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรจะพร้อมใช้งานตลอดเวลาโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อยครั้ง ด้านการประหยัดเชื้อเพลิงก็นับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เครื่องยนต์รุ่นใหม่สามารถลดการใช้ดีเซลได้มากกว่า 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าโดยยังคงมอบพลังที่เพียงพอสำหรับงานหนัก ช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานให้กับผู้ประกอบการก่อสร้างและเหมืองแร่ในระยะยาว ไม่เพียงแค่นั้นระบบความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนา ทั้งกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางและระบบเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการทำงาน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้ควบคุมเครื่องจักรมั่นใจได้ทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน ถ้าเรามองในเชิงธุรกิจรถขุด Hitachi ZX 200-5G ปี 2026 ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานค่าบำรุงรักษาต่ำประสิทธิภาพสูงและเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิผลการทำงานทำให้โครงการต่างๆ สามารถประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น สรุปแล้วรถขุดตีนตะขาบ Hitachi ZX 200-5G ปี 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสำหรับการก่อสร้าง แต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมลุยงานหนักทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานถนนงานเหมืองงานอุตสาหกรรมหรือโครงการขนาดใหญ่ต่างๆ เครื่องจักรรุ่นนี้จะช่วยให้ทุกงานเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว มีคุณภาพและปลอดภัย นี่คือรีวิวจากช่อง CarCrafted ถ้าคุณกำลังมองหารถขุดที่แข็งแกร่ง ประหยัดพลังงานและมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย Hitachi ZX 200-5G ปี 2026 คือคำตอบสำหรับคุณแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับยานยนต์และเครื่องจักรหนักจากช่องของเรา